ครับผมสวัสดีครับมาเด้อพี่น้อง ต้มแซ่บ ปลาครับผมปลาสวายครับโอ้ยหุ่นตอน ต้มสามตอนครับผมบ่ได้ต้มหมดกินสองคน ใส่เห็ดใส่อันนี้น้ำกุ้งน้ำ นี่อีกตอนหนึ่ง <laughs> เพราะว่าผมเอาไว้อันนี้น้ำพี่น้อง ตอนแรกว่าสิหนึ่งครับผมหนึ่งตำแจ่วแมงดา ก็เลยเอาต้มก่อนมื้อนี้ เพราะว่าอากาศหนาวครับผม มื้อนี้อากาศหนาวแห้งเย็นแห้งพี่น้อง ต้มน้ำเปรี้ยวๆคั่วพริกใส่ครับผมเดี๋ยวสิมาหักพริกใส่อีกอยู่
กุชชี่กินข้าว
หักพริกใส่หอมๆเลย สีสันเฮาได้อีหลีครับ ใส่เห็ดน้ำเด้อพี่น้อง อืม เรียบร้อย นี่ครับ มาโรยผักชีน้ำ หอมเปรี้ผมก็ใส่ลงไปในหม้อแล้วครับครับ สะระแหน่ ขาดไว้คือพริกครับผมพริกที่ว่าเฮาคั่ว จากเฮาใส่น้ำต้มเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาเอามาหักใส่อีกพี่น้อง เพิ่มความหอมเข้าไปอีกครับผมแล้วก็สีสันครับ จ้าจานเลยล่ะบอกเลย
ขอบคุณค่ะ
กินร้อนๆจัดจ้านครับผม ขั่วพริกใส่ น้ำมันหน่อยหนึ่งครับหอมๆเลย พร้อมเสิร์ฟ
รูปด้วย
นี่ครับโอ้ย ทางก็เป็นตำโลวาพี่น้อง ต้มไข่เฮาง่ายๆ ผักแล้วก็นี่ครับ แกงเนื้อใส่บักอื้อครับผมใส่ฟักทอง ย่างขาไก่ครับผมปาดเอาแต่เนื้ออัน ย่างซีนแห้งครับผม นี่ มาแซ่บๆนี่กันกินสามคนซ้ำนี่แหละ <laughs> นะครับผม ต้มปลาต้มแซ่บ
เอา บอกให้ไปทางพี่จิโน่
แซ่บๆเลย รสชาติก็จัด
อืม
โอ้ เปรี้ยวสุดยอด อืม
ปลาอีหยัง
บ้าน กุ้งก็มีพี่น้อง
ปลาสวายบ่
อืม
บ่กินไหม
กุ้งเห็ด กินบ่ได้ดอกเผ็ด อร่อยเด้
เผ็ด
จัดจ้านเลย
กระซิมกันแล้ว
กับอากาศหนาวๆครับ สดร้อนๆข้าวก็ร้อน
หัวขึ้นเขามันก็ตอนยาจะขึ้นบกม่วงมันก็เจ็บท้อง ผิ
อื ตำโลวาเขาใส่หอยพี่น้อง
เอา คือเลอ
ใส่หอยอันนี้นำ หอยเชอรี่ น่าแซ่บๆนี่กัน
ต้มสดน้ำที่เขาว่ากัน
อืม
ต้มสดน้ำ
อืม ตอนครับผม ใครเริ่มบอกพี่น้องไข่แฝดนะครับนี่ <laughs> ไข่แฝดหมดเลย
พี่น้อยอยากได้ลูกแฝดไหม
ไม่เกี่ยว
ก็ว่ากินไข่แฝดได้ลูกแฝด ให้กูสื่อกันนะเด้อ
ว่าไงไข่แฝดบ้านเฮา อร่อยนิดนึงพี่น้องจักสิมีบ่มี หายาก อยู่นี่ไข่หน่วยมันใหญ่เลยเป็นไข่แฝด ไข่หน่วยหนึ่งไข่เหลืองมีสองอัน
เอาปัญญามันเป็นไก่โตมันกับไม่ไก่โตสองโต
มันบ่เป็นตาย
เอา
แกงเนี่ยใส่อื้อกระแสบด้วยพี่น้อง
โอ้ไปกินเขาหาหน่อย
กินต้มข้าวเอี่ยมแล้วก็อันนี้สิ
อิ่มกระมูจับไปถึงนอน เอ้า
กินก่อนโมเอี่ยมก่อนโม ครับ
มาขอผักสิ อ่ะไปหมดเลยอ่ะไปไปนั่งกินอยู่นู่นไป เนาะ
อืม รสชาติจ้าจ้า
แซ่บ
เนื้อแข็งดีครับพี่น้องเอ้ยสบาย มันบ่หลายเลยครับ หมองเนื้อมัน
เอาผักอีกเหรอ ให้ไงไม่มาเอาให้น่ะ
ระวังแต่กลาง
<coughs> บอกเบรกลงคออีกแล้ว
รสชาติหอมพริกขั่วน้ำพี่น้อง แล้วก็ผักที่ว่าผมใส่ แต่บ่ได้ปรุงตอนเฮ็ดเลย เลิกมาก็มาเฮ็ดเลย <laughs> ใส่ลูกโดดนำ
โรคม่วงของน้องอ่ะ
บ่กิน
ตอนหน่อยๆได้ไม่ตอนเล็กๆหรออืม
ก็สิให้แล้วบ่กิน
ไม่มีเสียง
อืม มามา ซอยหัวหอมใส่น้ำเหี่ยวหอมหัวใหญ่ มันก็สิตบท้ายด้วยความหวานนำ
ไม่เอาไม้ใส่ให้กุชชี่
ก็คือกินอะไรก็เป็นตาแซ่บ โอเค หาวนอนเหรอ
อืม อืมอาจารย์เลยใส่พริกหน่อยหนึ่ง ว่าลูกโดดขั่วพี่น้องเอ้ยหอมๆเผ็ดๆ
กินข้าวเร็วกินเยอะ กินข้าวเร็วกินเยอะได้ ของคุณหมอ
อืม
มันทำไมกรอบจัง
อะไร
ก็ย่างให้มันกรอบเนาะ
เวลา
ย่างหนังไก่ให้กรอบ อืม พอถึงกินต้มปลาเนี่ยต้มแซ่บเนี่ยน้ำสิหมดก่อนตอนเด้อพี่น้องหมดเร็วก่อนตอนครับ
อืม
เพราะน้ำมันแซ่บ
เกือบหลุด
น้ำมันหอมเปรี้ยวแซ่บ
เห็นมันเป็นยังไง
เอา หลับแล้ว
ระวังแต่กากดีๆ แต่ตอนเห็ดปฏิตักมาเยอะอยู่ด้วยนะ ไม่ได้ตอนตะไคร้แท้ <laughs>
อ๋อ ห่อน
แล้วเราจะไปตกปลาวันไหนตอนไหน
ซื้อหมัดนั่นแหละเนาะ
หืม
ซื้อหมัด
อืม นี่เขาไปกองเผื่อได้มาหมา
ไปตอนนี้ก็เย็นตายแล้วเนาะ
มันยังค้างหมดตัว
อืม
เรื่องยางกับข้าวเดียวกับเรื่องเจียน
ทำหด เงาบ่ออกดอก อย่าใส่กางเกงตัวเองแหละ
มันก็เลยร้อน
นะฮะ
เงาข้าวอยู่เนาะ
อืม
ไม่ได้หลายนะ
นะครับ
ลาป่วยก็ไม่ได้ไปซ้อมบอล ดีก็ไม่ได้ออกข้างนอกหนาว
แล้วป้าปีจะเหยียบให้ ปวดมองเลย
มันไม่เป็นคมไห่ด้วยหรอให้มันดังเกาะเกาะ
อืม มันก็หายตัว
อืม
ครับ
นั่นมาหลวก
ให้ก็เสียแล้วเหยียบให้เลย แซลมอนครับอันนี้ตำพี่น้อง
พี่จะงานกับบริเหตุคือสิปวดหลัง เล่นเกมหลายบอ
บัว
นั่งกอดตัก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 
อืม กินโรคปวดหลังตอน ไปจิมนั่นแหละ
หืม
อืม
หืม
ว่าเหมือนเหนียวจริงบวมเลย
หืม
บวมแบบคันๆมาอีกแล้ว
นี่ฉันเราไปหาหยก หนักเขาไม่เด็กยกหนัก เอาข้าวมาอีก
โอ้ โหโห กูจีมันก็ได้นิสัยจิโน่นี่ล่ะ จิโน่ กูจีได้นิสัยจิโน่เลยกินแล้วก็เดินแล้วก็เออ
หาอาบน้ำบอกแล้วมาทายา
เคยหมกม่วงกับพี่จิโน่แล้วว่าเร็วค่ะกว่า
เอ้า
น้ำหน่อยหน่อยเห็นว่าไหม
อืม
กินหลายได้ค่ะหมกม่วงกุจิตดเหม็น โอ้ยคนหน่อยเพราะเราไม่เลยงำ
อืม อืม
ถ้ารู้ว่ามันสีเหลืองแบบนี้มาหมามาสองหน่อยแล้ว ถือมางามเลยข้างมันเป็นแบบแบบเป็นเป็นแกนของในมันแบบแบบ
ก็ไปซื้ออีกทีละไม่เจอ
หนูจะโคตรหนาคุณ คือเมื่อจะมือไปผมโคตรหนา
หืม
อืม งั้นสิมันยกมือขอป้าปิดอยู่
หืม
อืมเผ็ด
กินส่วนหางต้องระวังกลางดีๆพี่น้องกลางหลาย ตัวนี้ข่อยบ่มีกลาง
อันนี้มันออกข่าว
เอาหมูอื้อใส่ ใส่เนี่ย
ข้าวเดียวเบิด มันก็จะออกข้าวมันก็หวานเหมือนกันเนาะ
ออกข่าว
ออกข้าว
อืม
อืมข้าว
อันนี้มันออกข่าวไทยแล้วบ่
ภูเขาไฟเหรอ
หืม ภูเขาไฟระเบิดไหม
ออกต้องเอาข่าวไทย
โทรศัพท์นี่แหละ
ภูเขาไฟไหม้บ้านคนไหม
โทรศัพท์
ออกข่าวเพื่อนโทษ
เพราะว่า ก็อันนี้ที่กรินสโกลฮัตลาบอกไงห้ามให้เด็กอันนี้
อ๋อ มันโรงเรียนโทรศัพท์โรงเรียน
อืม
ทำไมป้าปีบ่เห็นได้ใส่เด้อพ่อครับไปโรงเรียน
ก็เด็กน้อย
แต่ถ้าจีโน่ถึงปแปดจีโน่ก็เล่นโทรศัพท์ได้
เล่นโทรศัพท์
แต่ เขาเอาอะไรไม่รู้ เขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์แล้ว
เด็กน้อย
เขาไม่ให้เด็กเอาไป กลัวมันหาย โอ้โหบ่
โอเคเอา
บ่ฟังหืม บ่จะมาเถียงทำไม
เพราะว่าเด็กน้อยไม่ตั้งใจเรียนเล่นแต่โทรศัพท์
แล้วก็มันหายมากก็ยากเขาเหยียกยากโรงเรียนเหยียก เขาขี้เกียจตามหาให้
โอ้โอ้โอ้ โอ้
หืม
ดมไหมเนี่ย ไปกับพี่เจโน่ไป
เปิดน้ำเย็นให้หน่อย อืม
กูสิว่าถ้ากูสิทำได้กูสิทำแล้ว
กับข้าวก็ทำให้กินแล้วเสิร์ฟหน่อย
不是
กูสิทำได้กูสิทำแล้วใช่ปะ
不是不是
ก็สิไม่เข้าห้องมานอนเป่าว่าปี
เพิ่นอย่างสิบ่เขาแล้วนอนดูผ้าห่มมันมาอยู่
มันเข้าไปก็ออกไม่อีกเนาะ มันเข้าแล้วเข้าตอนไปสูบยาเนาะ
บ่เขาแต่ผ้าห่ม
ไปสูบยาก็แล่นเข้าห้องเพราะฉะนั้นได้ยินเสียงก็แล่นออกมาอีก
ดูเขาดูออกอยู่ ว่ามาตื่นขึ้นมาหายทั้งคนทั้งหมา
ตอนไหน
ก็เปียหายกับกุชชี่
ตื่นตอนไหน
ตอนดึกดึก แล้วที่หนอนนอนจังหมอง
เที่ยง
มันไม่ได้ยินเสียงไปไปคุยโทรศัพท์บ่
พอ
หูหนวก
แสดงว่ารับดี
เออ เดินมาหายทั้งคนหายทั้งหมา พี่จะฟัง
ส่วนหมองหางนี่ก้างหลายอยู่ดีพี่น้อง ต้องระวังแฮงครับ
เอาทิชชู่มาหน่อย
ก้างแข็ง
อืม
กินให้หมดเนี่ย หืม <laughs>
อืม อืม
หืม อย่าไปหาอันนี้แห้ง หูอื้อเด้อ
เลือดออกเลย
ฮะ
ทำไมยังอยู่ในเย็นเบิดมือว่าไก่เย็นอยู่ ตีนแข็งหมดอ่ะ
หูคือกินน้ำร้อน
เปิดแอร์ห้องไม่เย็นเหรอ
อืมเรื่องแฟนเหงือออกอยู่แท้ มันเมื่อก่อนเหม็นละ
เจนแกล้งไว้ตั้งแต่อันนี้พี่น้อง ก็ต้มปลาต้มไม้ก้อนสิแซ่บ <laughs> ก้อนสิหมดกินแนวใหม่ไปเรื่อย โอเคครับผมยังว่ากันคลิปหน้าครับ หลังเลิกงานมึง เมื่อหลังคันมีกสิทธิ์อันนี้ดอก เนี่ยเมื่อหลังพุ่นละจังสิถ่ายตอนปอกตอนปรุงให้เบิ่งครับผม มื้อว่างๆเลิกปรุงเดี๋ยวจังมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม